นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คิดถึงครูบ้างไหมคะ
คิดถึงค่ะ
ดีใจจังเลยคิดถึงกันเนาะ
อยากกินขนมค่ะ
มีขนมมาไหมคะวันนี้
มีมีค่ะ นักเรียนไปทำสมาธิมาไหมล่ะ
ทำค่ะ
ทำสมาธิก็ได้กินขนม เอ้า ยืนขึ้นค่ะ นักเรียน เอ้า เราจะมากราบบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน พร้อมนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ส
วากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ต่อไปกดสไลด์กดไปไปต่อไปเราทำกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์
ต่อไปหัวหน้าชั้นเด็กชายบรรเจิดกล่าวนำคำปฏิญาณ
คำสัตย์ปฏิญาณ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า
จะขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะมีเมตตาต่อกัน
จะมีเมตตาต่อกัน
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะมีความสามัคคีกัน
จะมีความสามัคคีกัน
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะให้อภัยซึ่งกันและกัน
จะให้อภัยซึ่งกันและกัน
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่นำวิชาสมาธิไปใช้ในทางที่ผิด
จะไม่นำวิชาสมาธิไปใช้ในทางที่ผิด
ข้อที่ห้า
ข้อที่ห้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะทำสมาธิแผ่เมตตาจิต
จะทำสมาธิแผ่เมตตาจิต
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เพื่อความสันติสุขของโลกยิ่งขึ้นต่อไป
เพื่อความสันติสุขของโลกยิ่งขึ้นต่อไป
อ้าวก็ยินดีต้อนรับพวกเราเข้าสู่การเรียนการสอนนะคะอ่าเตรียมความพร้อมกันหน่อยจำได้ไหมคะ นั่งลงก่อนค่ะนักเรียน ก็ใช่แล้วค่ะ สัญญาณหนึ่ง สัญญาณสอง สัญญาณสามเก่งจังเลย ไม่มีผิดพลาดเลย แสดงว่านักเรียนไปทำอะไรมาเนี่ยถึงทำดีอย่างเงี้ย
ทำสมาธิ
เยี่ยมจังเลยได้เกรดสี่บวกไปแล้ว เก่งจังเลย วันนี้เราจะ เข้าสู่แผนการเรียนรู้ที่ ห้า การบริกรรม แต่ก่อนจะเข้าถึงการบริกรรมในเนื้อหาวันนี้ ก็อยากจะให้นักเรียนทบทวน ให้ครูฟังนะ ว่าเรียนไปแล้ว จำได้ไหมเอาไปปฏิบัติไหม อ่าคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไร เด็กชายรังสรรค์คราวที่แล้วเรื่องอะไร
อิริยาบถสี่
ใช่เหรอ อิริยาบถสี่เหรอถ้างั้นทวนสิ อิริยาบถสี่ไงการวางใจ
อ๋อการวางใจ
การวางใจ เพลงการวางใจมันว่ายังไงนะเด็กชายรังสรรค์พาเพื่อนทำอยู่ตอนนั้นมาพาเพื่อนทำอีกหน่อยเร็ว
มา
มาเร็วๆมาเร็วๆมาทบทวนกันหน่อย อ่าการวางใจก็คือการวางอะไรคะ
วางจิต
วางจิตไว้ที่ฐานของ
จิต
จิตอ่าร้องเพลงก่อนนะแล้วครูจะถามว่าได้ฐานจิตกัน ที่ไหน อ้าวร้องเพลงเลยค่ะ
ฐาน
จิต
จิต เป็นจุด
สำคัญ ที่เรายึดมั่นวางใจสนิท หน้าผากหัวใจสะดือ เลือกจุดเดียวเป็นที่วางจิต นึกคำบริกรรมทีไร นึกคำบริกรรมทีไร
เรา
เราเก็บไว้อยู่ที่ฐานจิต รวมเป็นพลังยิ่งใหญ่ รวมเป็นพลังยิ่งใหญ่ เป็นที่เก็บไว้พลังจิตเอ่ย
แท็ก
แท็กทะละแลกแท็กแท็ก
เยี่ยมมากเลยอ่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะ
หนูอยากทำอีกรอบนึง
ฐานจิตเป็นจุดสำคัญที่เรายึดมั่นวางใจสนิท หน้าผากหัวใจสะดือเลือกจุดเดียวเป็นที่วางจิต นึกคำบริกรรมที่ไร นึกคำบริกรรมที่ไรเราเก็บไว้อยู่ที่ฐานจิต รวมเป็นพลังยิ่งใหญ่ รวมเป็นพลังยิ่งใหญ่เป็นที่เก็บไว้พลังจิตเอ่ย ฐานจิตเป็นจุดสำคัญที่เรายึดมั่นวางใจสนิท หน้าผากหัวใจสะดือเลือกจุดเดียวเป็นที่วางจิต นึกคำบริกรรมที่ไร นึกคำบริกรรมที่ไรเราเก็บไว้อยู่ที่ฐานจิต รวมเป็นพลังยิ่งใหญ่ รวมเป็นพลังยิ่งใหญ่เป็นที่เก็บไว้พลังจิตเอ่ย
ความแตกต่างของการบริกรรมและไม่บริกรรม ตัวนี้จะได้เปรียบเทียบเลยว่า ระหว่างการทำสมาธิแบบใช้คำบริกรรมและไม่บริกรรมจะแตกต่างกันอย่างไร นักเรียนต้องบอกความแตกต่างได้ เพราะเราจะปฏิบัติสักครู่ต่อไปนี้ สาม นำคำบริกรรมไปใช้ในการทำสมาธิได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือต้องปฏิบัติเดินจงกรมและนั่งสมาธิ ย้อนก่อนนะคะ เชิญนักเรียนออกมาหน้าชั้นเลยค่ะ เพื่อที่จะทำกิจกรรมร่วมกัน จับคู่กันมาเลยค่ะ หันหน้าเข้าหากันเลยค่ะ มีหนึ่งคู่สองคู่หญิงหรือชายไม่เป็นไรนะคะ เราจะเรียนแบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะเพื่อนคู่หู จะให้นั่งสนทนากันในการทำกิจกรรมว่าที่เราเรียนไปคราวที่แล้ว คือเรื่องการวางใจ สนทนากันว่าใครไปทำสมาธิโดยการวางจิตไว้ตรงไหนคุยให้กันฟัง แล้วรู้สึกอย่างไร คุยคุยกันนะคะ คุยกันว่าไปทำสมาธิโดยเลือกฐานจิตอะไร ทำแล้วมีความรู้สึกอย่างไร แลกเปลี่ยนกันไป แลกเปลี่ยนกันเดี๋ยวจะให้มานำเสนอนำเสนอ ถ้าไม่เหมือนกันก็จะให้นำเสนอทั้งสองคน แต่ถ้าเหมือนกันก็ให้เลือกมาคนหนึ่งนะคะ หลังจากที่ไปทำสมาธิแล้วเลือกฐานจิตแล้วเลือกฐานอะไรเหมือนกันไหม ถ้าเหมือนกันก็มาหนึ่งคน ถ้าต่างกันก็มาทั้งสองคน ว่ารู้สึกยังไงทำไมถึงเลือกฐานจิตตรงนั้น
ก็อยู่ตรงนี้ หน้าผากไม่เหมือนกันค่ะคุณครูขา
ค่ะไม่เหมือนกันเนาะ
อันนี้ได้สะดือค่ะ
อ๋อได้สะดือ เด็กชายรังสรรค์ได้อะไรคะ
ได้หัวใจ
อ๋อไม่เหมือนกันเนาะถ้างั้นทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นนี่หัวใจสะดือ ชายบรรเจิดหน้าผากพลอย หัวใจข้างซ้าย
หนูสะดือ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะได้เลยค่ะอ่าทั้งหมดยืน ยืนเลยค่ะยืน ทรมานมาก
เพื่อนหนูเขาปวดหัวเข่า
อ้าวทีนี้ ปวดหัวเข่าเนาะอ่าเมื่อกี้นี้ หลังจากให้สนทนากันแล้วเคยไปนั่งสมาธิมาแล้วใช่ไหมคะอ่าแล้วจะถามความรู้สึก เอาอันแรกก่อนหนึ่ง ฐานจิตที่ใช้ทำแล้วรู้สึกอย่างไรนะคะ และอันที่สองที่ครูให้ไปทำมาก็คือ ระหว่างนั่งสมาธิแล้วนิ่งเฉยๆกับทำแล้วใช้คำว่า พุทโธในใจ นึกคำว่าพุทโธในใจ สองคนเอาคนละอย่าง เลือกว่าจะเอาที่ฐานจิตหรือจะเอาการเลือกคำบริกรรม หรือจะเอาทั้งสองได้เลยนะคะเพราะมีเวลา
หนูเลือกฐานจิตที่หัวใจเบื้องซ้ายค่ะ เพราะว่าเวลาหนูพูดว่าพุทโธแล้วมันอยู่ในใจนี่มันไม่ออกไปไหน แต่ถ้าหนูเลือกเอาหน้าผากพุทโธพุทโธหนูจะปวดหัวค่ะคุณครู
อ๋อ ปรบมือให้เด็กหญิงพลอยนภัสด้วยค่ะ อ้าว ทีนี้เด็กชายบรรเจิด เอา
เอ่อปกติเวลา
การ นั่งแบบไม่ไม่
นั่งสมาธิถ้าผมไม่บริกรรมจิตมันก็จะไม่นิ่งครับ เพราะว่าถ้านั่งไปเฉยๆมันไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ แต่พอใช้คำว่าพุทโธพุทโธแล้วปรากฏว่าจิตนิ่งครับ เพราะฉะนั้นการบริกรรมดีกว่าไม่บริกรรมครับอาจารย์ครับ
โอ้ยสรุปให้เลยเก่งจังเลย แต่อาจจะไม่เหมือนกันนะ คนนั้นเขาอาจจะฟังความคิดเห็นฝั่งนี้บ้าง ใครจะคิดเห็นก่อน
ฐานฐานจิต
ฐานก่อน
หรือบริกรรมอ๋อ
ฐานก่อน
ฐานจิตเลือกหัวใจครับ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าถ้าเลือกหัวใจแล้วสบายใจครับ
สบายใจ
มันเหมือนกับว่ามัน คำบริกรรมอยู่ในใจครับ
อ๋อ
อยู่ในใจตอบฐานจิตใช่ไหมตอบ
ไม่ไปนอกใจ อ่าทีนี้คำใช้คำบริกรรมกับไม่ใช้บริกรรม ใช้คำว่าพุทโธพุทโธกับไม่ใช้
การที่ใช้พุทโธหรือไม่ใช้พุทโธหนูชอบเวลานั่งหนูจะต้องพุทโธตลอดค่ะ ถ้าหนูไม่พุทโธหนูจะหลับไปเลย มันมันรู้สึกว่าไม่สบายใจถ้าหนูทำพุทโธพุทโธนี่มีความรู้สึกว่ามันมันมันนิ่งมันนิ่งค่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่ทำพุทโธไม่บริกรรมพุทโธนี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลับอย่างเดียวค่ะ
อ๋อหลับเหรอไม่ใช่ใจลอยเหรอ
สงสัยค่ะ
ไม่พุทโธไม่ใช่คิดถึงใครเนาะ
ใครเนาะ
เพราะว่ามหนึ่งแล้วก็มีแฟนแล้วนะใช่ไหม
มีแล้วค่ะมีแล้ว
เฮ้ยเพราะนั้นอย่าไปคิดถึงแฟนมากนะให้คิดอะไร
คิดพุทโธ
โอ้เยี่ยมมากปรบมือให้ทุกคนเลยค่ะ ตัวแทนเรามีแต่คนเก่งๆขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะ เดี๋ยวคอยรับรางวัลนะคะ เชิญกลับเข้านั่งที่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
หาครูบาเลยนะ
เพราะนั้นเราก็บอกความหมายของการบริกรรมได้หรือยังตอนนี้
อ่าโอเคเออสะสมใส่ใส่ใส่
บอกได้ยัง
สมาธิสะสม
พลังจิตนะ
พอจะบอกได้ไหมนี่
พลังจิต พลังจิตสงสัย
ตอนที่ครูยังไม่ได้พูดนี่นักเรียนพอบอกได้ไหมว่า
เออที่ที่ที่อะไรเนี่ย มีมีได้ได้
อ้าวความหมายของบริกรรมคือยังไง
อันนี้ เออมีเนื้อ ใส่ใส่ในนี้เออ
บริกรรมคือการ
ให้อยากให้เด็กฟังก่อน แล้วทีนี้ก็
นึก
พอฟัง
นึก
สองครั้ง
นึกหรือพูดคะ
ก็เอามาทำ
นึก นึก นึกมีเสียงด้วย
ใส่ในนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มี นึกใน
ในใจค่ะ
ใจ
เอาหรือยังไง
หลายคำ
ที่จะเอาใส่เฉพาะ
เออใส่ใส่นี้ใส่ powerpoint
คำเดียว ความแตกต่างระหว่างใช้คำ
เรียก
บริกรรมกับไม่บริกรรมนี่
เอาใส่ใน powerpoint
ต่างกันไหม คะ
จิตมันสงบต่างกัน
อ่
ต่าง
ค่
าจิตมัน
กันค่ะ
ะ
สงบต่างกัน ถ้าไม่ใช้คำบริกรรมมันเป็นไง
มันหลับค่ะ
ไม่ มันไม่สงบค่ะ มันหลับ
มันไม่สงบ
มันหลับไปเลยค่ะ
อ่ามันคิดถึงโน่นคิดถึงนี่
มันคิดนู่นนี่ มัน มันคิดเรื่อยเปื่อยค่ะคิดถึง
คิดเรื่อยเปื่อยอู้เด็กหญิงสุดาพรนี่
คิดถึงคิด คิดถึงกลัวว่าคนนั้นเขาไปไหนเนาะ
เก่ง เก่งมากเลย คิดเก่งมาก เพราะนั้นต้องเอาพุทโธเขาช่วย
เป็นคนชอบ
อ่าเด็กหญิงพลอยนภัสเป็นไง
เหมือนกันค่ะคุณครูถ้าไม่บริกรรมหนูก็นั่งหลับเลย
คิดถึงผีเปรตค่ะ
หลับลูกเดียวใช่ไหม
เอ่อพลอยนภัสก็ชอบถึงผีเปรตค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปทำสมาธิเราต้องใช้คำอะไรคะ
บริกรรม
บริกรรมนะเพราะฉะนั้นการบริกรรมก็คือตอบถูกแล้วปรบมือให้ตัวเองค่ะ ก็คือการนึกคำเดียวในใจ ทำไมต้องนึก
ที่เซนนั้นโมโห
อ่าคำนี้ทำไมเวลาทำสมาธิจึงนึกคำเดียวในใจเพื่อให้เป็นอะไรคะ
เอกคตา
เพื่อตัด
อารมณ์
รมณ์
อารมณ์อื่น
เดียวค่ะให้เหลืออารมณ์เดียวค่ะ
อารมณ์อื่น
ให้เหลืออารมณ์เดียวเขาเรียกว่าอะไรคะ
ให้เหลืออารมณ์เดียว เอกคตารมณ์
เอกคตา
เอกคตารมณ์ เอกแปลว่า
หนึ
หนึ่ง
่
ให้อารมณ์เป็น
ง หนึ่ง
หนึ่งจากอารมณ์เด็กหญิงสุดาพรที่ล่องลอยคอยแฟนก็มาเป็น
เป็นอารมณ์เดียวอารมณ์เดียวพุทโธค่ะ
อารมณ์ พุทโธ พุทโธแปลว่าอะไรเนาะ
ผู้รู้ผู้ตื
สบาย
่น
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใช่ไหมเราได้ยินเวลาเราสวดมนต์ใช่ไหมอ่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพราะฉะนั้นอารมณ์รักอารมณ์เกลียด อารมณ์หิว อารมณ์อยากกินขนม อารมณ์อยากไปอ่านหนังสือห้องสมุด อารมณ์กลัวไม่มีเวลาอ่านหนังสือสอบมันวุ่นวายนะคะ เราต้องดับอารมณ์ทั้งหลายคลายอารมณ์ทั้งหลายด้วยคำบริกรรม
พุทโธ
พุทโธ ขณะทำสมาธิอ่าเลือกใช้คำบริกรรมอย่างไร เราไม่ใช้พุทโธได้ไหมคะ
ได้
ได้
ได
ค่ะ
้
ค่ะ
แต่สำหรับสถาบันพลังจิตานุภาพของสมเด็จพระญาณวชิโรดม หรือหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร เพื่อความเป็นเอกภาพเราจะใช้บริกรรมคำเดียวกันว่า
พุทโธ
พุทโธ เก่งจังเลย เป็นความหมายที่ดีมาก พุทโธ พุทโธ แปลว่าผู้
ผู้รู้
รู้ผู้ตื่น
ผู้ตื่นผู้บริสุทธิ์
ผู้บริสุทธิ์
โอ้เยี่ยมจังเลย เป็นคำกลางทุกคนนำไปใช้ได้ ศาสนาอื่นใช้ได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
ใช้คำว่าอย่างอื่นได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ แต่ขอพวกเราใช้คำว่าพุทโธ ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ลูกศิษย์หลวงพ่อวิริยัง ใช้คำว่าพุทโธ แล้วคำบริกรรมวันนี้เราพุทโธ พุทโธ พรุ่งนี้พูดคำอื่นดีไหม
ไม่ดีค่
ไม่
ไม่ดี
ะ
ต้องรักเดียวใจเดียวในคำบริกรรม ใช้คำเดียวตลอดไปนะคะ ทำไมต้องบริกรรม เพราะอะไร เพราะถ้าอยากได้สมาธิ ถ้าเริ่มต้นทำสมาธิ ต้องเริ่มที่คำบริกรรม เมื่อไรจะทำสมาธิต้องเริ่มที่ค บริกรรมจำไว้เลยค่ะ เป็นเหตุผลหนึ่งที่ต้องทำก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการสมาธิ เมื่อเราบริกรรมพุทโธมันจะช่วยกรองอะไรคะ เมื่อกี้
อารมณ์
กรองอารมณ์ อารมณ์เรามีมากมาย ทั้งสุขทั้งทุกข์หมักหมมพอกพูนอยู่ในใจ บางครั้งมันมีมากมายจนกระทั่งฟุ้งซ่าน ถ้าถึงขนาดฟุ้งซ่านน่ะดีไหม ไม่ดี เดี๋ยวจะย้ายบ้านไปอยู่ศรีมหาโพธิ์นะ เห็นไหมคะ อย่าฟุ้งซ่าน ต้องกรองอารมณ์ด้วยคำบริกรรม พุทโธ พุทโธ กรองให้เหมือนกับการกรองน้ำ น้ำที่ฝนตกลงมา น้ำที่ไหลไป เอามาดื่มได้เลยไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ มันมีฝุ่นมีตะกอนเยอะแยะ สกปรก ก็ต้องนำไปผ่านการกรองเอามาเป็นน้ำประปาให้พวกเราได้ใช้นะคะ กรองให้สะอาดพอเอาไปใช้ได้นะ แต่จะให้สะอาดจริงๆต้องเอาไปกลั่นเป็นหยดเลยทีเดียวล่ะ เพราะฉะนั้นความละเอียดของการทำสมาธิก็ไม่เหมือนกันนะคะ ทำยิ่งมากก็ยิ่งดีนะคะ
อันนี้ฐานจิต อันนี้เป็นฐานจิตเมื่อกี้จะเหลือไม่ใส่
อ่าก็จะได้กรองความ
มันดารังใส่มันจะเหลือไม่กี่
ไม่สะอาดออกไปนะเมื่อสิ่งสกปรกออกจากน้ำ
อันนี้เป็น
น้ำก็สะอาดเราก็บริโภคได้โดยปลอดภัย
เมื่อกี้ใส่ในไม่ใช่หรอ
เหมือนอารมณ์เรา ถ้าถูกกรองออกไปได้ก็เป็นอารมณ์ที่ดี
ลูกลูกพิมพ์ฐานจิตอยู่ตรงนี้
นะคะจิตก็สะอาดจิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิก็เพิ่มอะไรให้จิตคะ
อันนี้พิมพ์
พลังจิต เพราะการทำสมาธิก็เพื่อสะสมพลังจิตพลังจิตทำให้เรามีกำลังใจ
พิมพ์ฐานจิต แต่ว่าฐาน จิต
ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จนะคะ
เอาตัวนี้ไปใส่หน่อย
เกิดความอะไรเนี่ยยิ่งใหญ่เลย
สมพลังจิตอย่างเดียว
ความสุข เกิดความสุข
เอาใส่ ได้
ได้แล้ว
นะ มันพัฒนา
ได้เลย
ความเป็นเลิศได้ด้วย คนทำสมาธิประจำ
เอาโบตรงยาก
สติปัญญาก็จะดี ไม่ฟุ้งซ่าน
เดี๋ยว อ่ะ
มีสติมีสัมปชัญญะ
เดี๋ยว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 ผมจะไปใส่ลายที่ด้วย
อ่า สติมาปัญญาเกิด สติเตลิด ก็ไม่มีปัญญานะคะ เพราะนั้นต้องมีความสามารถ และพระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่า
มาใส่ที่
คนเราจะมีทั้งความสามารถและความเป็นเลิศ เมื่อเราพัฒนาความสามารถและความเป็นเลิศ ด้วยการเสริมด้วยการทำสมาธิ
เดี๋ยวผมเอาใส่ลายให้ด้วยนะ
สะสมพลังจิต ก็จะเกิดประสิทธิภาพในการเรียนหรือการทำงานยิ่งขึ้น ก็จะประสบผลสำเร็จนะได้ดียิ่งขึ้นกว่าการที่ยังไม่ทำสมาธิ
เป็น
เพราะฉะนั้นเราต้องทำสมาธิ และสมาธิของเราจะต้องเริ่มต้นด้วยการ
บ
บริกรรม
ริกรรม
อ่า บริกรรมทำให้เกิดอะไรคะ
เกิดพลัง
อ่านพร้อมกันสิคะ
บริกรรม บริกรรม
ทำให้เกิดพลัง ทำทีไรกำลังใจเราจะมีทุกที บริกรรม บริกรรม ทำให้เกิดความดี กำลังใจที่พลันทวีเมื่อเราบริกรรม สติของเรา จะเกิด ประเสริฐนั้นคือปัญญา ทำได้ทุกๆเวลา ขอเพียงแค่นึกพุทโธ บริกรรมบริกรรมทำให้เกิดพลัง ทำทีไรกำลังใจเราจะมีทุกที บริกรรมบริกรรมทำแล้วเกิดความดี กำลังใจพันทวีเมื่อเราบริกรรม อ่ามาร้องเพลงกันหน่อย
นี่ไง นี่เด็ก
เอาตรงนี้แหละก่อน ได้เลย
มีแล้ว
กำลังใจพันทวีเมื่อเราบริกรรม
เรียกอะไร
นี่น้องบัวน้องบัว
สรุปเอ เดี๋ยวต้องนักเรียนสรุปเองสิ สรุปว่า บริกรรมคืออะไรเด็กชายเจอ
บริกรรมคือการนึกคิดซ้ำๆครับ
นึกคิดซ้ำๆนึกเนาะ
ครับผม
ในใจ
นึกในใจไม่ออกเสียงเนาะ
ไม่ออกเสียง
อ่าทำไมต้องนึกคะเด็กชายมนุษย์
อ่านึกเพราะว่าอยู่ในใจไม่ส่งเสียงออกมา
เพื่อเพื่อให้เกิด
เพื่อให้เกิด
คลายอารมณ์
คลายอารมณ์
กำจัดอารมณ์คลายอารมณ์
กำจัด
อ่า
กำจัดอารมณ์
อ่าอารมณ์ต่างๆมากมาย
ใช่ใช่
โอเคเอาให้อารมณ์เป็นหนึ่งเดียวคืออารมณ์
โธ
พุทโธเอ๊ะครูสรุปไม่ถูกไหมเนี่ยนักเรียนสรุปถูกไหมเนี่ย เอาไปไหนเราไม่ยอมไป
เลื่อนจอ ป้องเลื่อนสไลด์นะป้อง
สรุปแล้ว
สไลด์ต่อไปป้อง
อ้าวถูกต้องปรบมือให้ทุกคนด้วยเก่งจังเลย อ่าเอาเกรดสี่นั่งลงขาทับกันขาขวานั้นทับขาซ้าย มือขวาหงายทับมือซ้ายกายตั้งตรงบริกรรมพุทโธ พุทโธพุทโธพุทโธ จำไว้ให้มัน ไม่ช้าพลันทำให้จิตสงบ อารมณ์ใดๆที่มากระทบก็จะจบลงด้วยพุทโธ พุทโธ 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 พุทโธ